สวัสดีครับ 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่มแล้วนะครับ 4 ทุ่ม 50 วันที่ 10 มกราคมไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว พอดี จะตัดชำ pharaoh ไม่ใช่ pharaoh ตัดชำ pharaoh มาเยอะจนเรียกเป็น pharaoh ละ ตัดชำ mojito ก่อนหน้านี้ก็มีตัดชำไปบ้างแล้ว แต่ว่าเป็นต้นที่ไม่มีเจ้าของนะครับ อันนี้เป็น mojito นะครับ Colocasia Esculenta Mojito นะครับ ใบจะเป็นแบบเหมือนเปื้อนน้ำมันเครื่องแบบเนี้ยเขียวๆด่างๆด่างๆกระด่างกระดำแบบเนี้ยนะครับ เนี่ย นะครับ คราวนี้ ต้นนี้นะครับ พอดีมีลูกค้า นะครับ จ่ายเงินมาละนะครับชำระเงินมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะตัดชำไว้ให้ แล้วก็เตรียมส่ง ชำสัก2 อาทิตย์นะครับ ความสูงตอนนี้นะครับอยู่น่าจะอยู่สักประมาณใบใหญ่แล้ว นะครับ ใบใหญ่แล้ว แล้วก็อันนี้เป็นหลอดใหม่ น่าจะสูงสัก50 เซนได้ละน่า60 เซนไม่ถึงนะครับ2 ไม้บรรทัดนี่ไม่ถึง น่าจะสัก50 เซนได้นะครับ ไซส์นี้ ลูกค้ารับไป 5,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็จะชำนะครับ ผมลองชำทั้งแบบดินเหนียว แล้วก็ทำ ชำแบบแห้งแล้ว มันติดหมดนะครับ ไม่ได้ชำยากนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะตัดหน่อนี้นะครับ ตัดหน่อเนี้ยนะครับ ตัดหน่อเนี้ยแล้วก็ จะแช่B1 นะครับ เพื่อเร่งรากแล้วก็แช่แล้วก็ผสมไตรโคเดอร์มาลงไปด้วย เพื่อป้องกันการเป็น เชื้อราของพืชอีกทีนึงนะครับ ไตรโคเดอร์มาก็คือรานั่นแหละ แต่มันเป็นราชั้นดีที่ไม่มีอันตรายต่อพืชนะครับ เอามาดูวิธีการตัดกัน ลองดูมาใกล้ๆ ไม่รู้กล้องจะเห็นได้ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าที่ตัดตอนกลางคืนเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีอากาศไม่ร้อนมาก แล้วก็ ต้นไม้ มันจะไม่โทรมมากนะครับ วิธีการก็คือ อัดน้ำลงไปเลย ไม่ต้องแบบกังวลนะครับว่ามันจะแบบ โอ๊ยมันจะแบบ เป็นการทารุณต้นไม้เกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือ มันไม่เป็นไรหรอกครับ อัดไปเพื่อที่จะให้ดินมันโปร่ง นะครับ ให้ดินมันโปร่งระดับให้ดินมัน แฉะแล้วก็มันจะเวลาดึงออกมามันจะได้ดึงง่ายๆนะครับ ผมจับก่อนนะ หน่อเล็กหน่อน้อยเต็มไปหมดนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้ว ง่ายๆนะครับ เจอแล้วนะครับ วิธีการนะครับ ไม่ยุ่งยาก หาให้เจอ นะครับ หาต้นให้เจอ หาต้นลูกให้เจอ นะครับ ง้างมันออก นะครับ แล้วก็ เอามีด คัตเตอร์นะครับ แทงลงไป แทงให้กินไปทางด้านต้นแม่หน่อยนะครับ เพื่อที่จะเปิด ร่องหน่อย ให้ต้นมันฉีกหน่อยนะครับ ให้โคนเขาฉีกหน่อยนิดนึง ที่เหลือ ไม่มีอะไรยุ่งยากได้ยินเสียงเปราะแล้ว สบายใจแล้วนะครับได้ยินเสียงเปราะคือสบายใจแล้ว นะครับ อันนี้คือหลุดจากต้นแม่แล้วนะครับ ซาดิสไหม นะครับซาดิสละ สุดยอด แบบนี้ ติดแน่นอน นะครับ แบบนี้คือติดแน่นอน นะครับสบายๆเลย วิธีการ อ้าวมาดูกัน วิธีการต่อไปนะครับ ได้แค่นี้ก็พอแล้วรากติดมาแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว นะครับใบนอกกาบนอก ทำความสะอาดดึงออกได้ ดึงออกได้นะครับ อันนี้เป็นหลอดใหม่ที่เพิ่งแทงมานะครับเราก็จะเหลือไว้ นะครับแล้วก็ ใบนอกพวกนี้ นะครับ สามารถ ทำแบบนี้ โดยไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องใบ คือ colocasia ไม่ใช่ไม้ที่จะต้องรักษาใบเหมือนกับพวกอะ colocasia หรือพวก ตระกูลมอนสเตอร่าหรือพวกซิงโคเนียมหรือพวก มีอะไรอีกนะเดี๋ยวผมนึกก่อน อีพี พวกเนี้ยไม่ต้องรักษาใบขนาดนั้นนะครับเพราะนั้น พอตัดชำเนี่ย สามารถตัดใบเขาออกได้เลย นะครับ ตัดใบเขาออกได้เลย นะครับ จบ แค่นี้พอเหลือใบเดียวตรงกลางพอนะครับ เพื่อให้รากเขาได้เจริญเติบโตรากใหม่เจริญเติบโต จะชำดินเหนียวหรือจะชำแบบ ดินแห้งปกติในกระถางก็ได้ นะครับ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เอง นะครับ แล้วลำดับต่อไป นะครับ เอาดินกบไว้ ดินกบไว้ที่เดิม นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ มีส่วนของ ตัวที่จะต้องเราเอาจะต้องมาแช่ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของการเร่งรากแล้วก็ ป้องกันเชื้อรานะครับ ตัวที่ผมใช้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ B1 นะครับ เห็นหน้ากล้องเห็นเปล่า น้ำลดอัตโนมัติ <laughs> น้ำลดอัตโนมัติ มันเป็นระบบตั้งเวลาผมตั้ง timer ไว้นะครับ ผมตั้ง timer ไว้มารดน้ำอัตโนมัติทุกๆ6ชั่วโมง นะครับ ทุกๆ6ชั่วโมง5นาที เป็นเวลา5นาทีเอามาดูที่ผมใส่นะครับ จะมี B1 นะครับ จริงๆตัวเนี้ยเป็นวิตามิน B ไม่ใช่วิตามิน B ดิเขาเรียก เป็น สารอาหาร B1 ตัวนี้ทำให้มีผลต่อการ เร่งรากได้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ เราเอามาแช่ จริงๆแล้วจะไม่แช่ก็ได้นะครับ แต่แช่ก็ดีนะครับ ถ้าปลูกเล่นๆนะครับ ปลูกเล่นๆสวยๆ ได้หมดนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ แต่แช่ก็ทำให้รากมันเจริญเติบโตได้ไวขึ้นแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ใส่ไปปริมาณเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับ เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ก็ ใส่ไปกะกะเอานะครับอย่าไปซีเรียสมากไตรโคเดอร์มานะครับ ใส่ไปนะครับ มันเป็นเชื้อรานะ ครับ แต่ว่าไม่มีอันตรายต่อคนนะครับ ไม่มีอันตรายต่อคนต่อสัตว์นะครับ ไม่มีอันตรายต่อพืชนะครับ เป็นอันตรายต่อเชื้อราที่ เป็นเชื้อราที่อันตรายนะครับ ที่เป็นบ่อเกิดเชื้อราของพวกโรคพืชอะเสร็จแล้วก็ผสมน้ำ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ แช่มันลงไป แค่นี้เอง นะครับ สัก 10 ถึง 15 นาทีนะครับ 20 นาทีก็ได้ไม่เป็นไร นะครับแช่ไว้ แช่ทิ้งไว้เงี้ยแหละนะครับ แช่ทิ้งไว้งี้เลย เดี๋ยวเช้าค่อยมาปลูก นะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับ ปลูกเยอะๆแล้วจะ อารมณ์ประมาณนี้เองนะครับจับหักจับหักอย่างเดียวนะครับที่ผ่านมาช่วงนี้จับหักอย่างเดียวนะครับอ้าวโอเคนะครับเดี๋ยวมีเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัด ไอ้ไหล pharaoh ที่ชำมาให้ลูกค้า ไป มา ไม่ได้ชำนี่เป็นต้นปลายไหลนะครับ เป็นต้นปลายไหล กล้องรอแป๊บหนึ่งตรงนี้ แป๊บหนึ่ง มา ต้นปลายไหล ต้นนี้นะครับต้นปลายไหลเป็นต้นนี้ ปลายไหลต้นนี้นะครับมีลูกค้านะครับ ชำระเงินไว้ตั้งแต่เป็น ปลายไหลแหลมๆแล้วตอนนี้โตเป็นต้นแล้วนะครับความสูงน่าจะอยู่ที่เหมือนเดิมอ่ะประมาณสัก40เซนได้นะครับ40เซนได้เนี่ยนะครับ ใบเขาอันนี้เป็นใบล่าสุดนะครับ ต้นใหญ่นะครับมีที่เห็นเลยเนี่ยตอนนี้มี2ไหลนะครับ กล้องเข้ามาได้ เห็นอยู่มั้งนะครับมันมืดเนาะ นะครับมีไหลแทงออกมา มีไหลออกมา1 2แล้วก็มีหน่ออีกนะครับ อันนี้ออกไม่ใช่หน่อที่เห็นเนี่ย2นะครับลอกออกซะ นะครับแล้วก็อันนี้มีลูกค้าแล้วนะครับรับไปแล้ว ต้นนี้95นะครับ 95K นะครับ มานะครับวิธีง่ายๆนะครับตรงนี้ ขยับเข้ามานิดนึงกล้องขยับเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนิ้วนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีตัดไหลอันนี้เอากระถางมาลองแล้วมีรากแล้วนะครับ วิธีตัดนะครับต้นปลายไหล pharaoh เพียงแค่ เอามีดคมๆนะครับคัตเตอร์คมๆ ตัดลงไป จบข่าว นะครับเรียบร้อย ก็จะได้ต้น pharaoh แบบนี้ขึ้นมา ที่มีรากทะลุกระถางแล้ว นะครับ แบบนี้เลยแล้วก็ต้นนี้นะครับ จริงๆแล้วพร้อมส่งได้เลยแต่ว่าเราก็จะอนุบาลไว้ก่อนระยะหนึ่ง มีตะเข็บด้วยนะครับไอตัวแมงไหลขาแต่ไม่ต้องไปกลัวมันหรอก นี่ รากทะลุกระถางแล้วนะครับ แบบนี้เลย นะครับ ปล่อยไว้งี้ก่อนนะครับ ผมตั้งไว้อย่างนี้ก่อน เพื่อที่ถึงเวลาเดี๋ยวอาทิตย์หน้า อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็ส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ คุยกับลูกค้าไว้แล้ว เดี๋ยวตัดให้นะครับ โอเค ก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับนี้เดี๋ยว คลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะปลูกเจ้า ต้น mojito ให้ดูนะครับ ปลูกแบบแห้งนะ ปลูกแบบไม่ใช่ปลูกดินเหนียวนะครับ แล้วก็ จริงๆมันปลูกได้ทั้งดินเหนียวแล้วก็แบบแห้งนะครับ ติดหมดนะครับ ยังไงก็ติดนะครับ ยังไงก็ติดนะครับ อันนี้ก็ปลายไหลนะเนี่ย นะครับ ปลายไหล อันนี้ก็มีเจ้าของละ อันนี้ไม่ใช่ปลายไหล เป็นข้อไหลที่เหลือจากการตัดปลายไหลออกแล้วข้อมันก็โต ไม่ได้ตัดไหลออก นะครับ ปล่อยข้อทิ้งไว้มันก็โตออกมานะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ ตัดเลยดีกว่า มา เห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็นข้อไหลนะครับ เป็นข้อไหล ที่เกิดจาก การตัดปลายไหลแล้ว แล้วก็ ไม่ได้ตัดเส้นไหลทิ้ง ไม่ได้ตัดเส้นไหลขายนะครับ ปล่อยติดแม่ไว้ คราวนี้เราตัดออกเลยดีกว่า นะครับ ไหนๆก็เป็นช่วงเวลาได้แวะมาตัดละ ชึบ ตัดออกจากต้นแม่ซะ นะครับ เราก็จะได้ต้นที่เป็น ต้นจากการชำข้อแบบนี้ เหมือนต้นชำข้อ แต่ว่าเป็นข้อที่โตจาก แม่ เลี้ยงนะครับ แม่เลี้ยงให้ โอ้โห โอ้โห ไม้ข้อนะครับ ไม้ชำข้อไหลนะครับ ดูราก ดูรากนะครับ รากแน่นมากนะครับ รากแน่นมาก ไม้ชำข้อไหล ความสูง เดี๋ยวผมส่องก่อน ว่ามี เหมือนจะมีขาวๆเป็นแบบ แต่ไม่อยากไปยุ่งกับมันเนาะ ไม่อยากรื้อดิน นะครับ ไม่อยากรื้อดิน เดี๋ยวก่อน รากมันพันเข้าไป งัดขึ้นไปด้านบน โอเค เอาไว้อย่างนี้ ความสูงน่าจะได้สัก ผมเอาอะไรมาเทียบดีคัตเตอร์ตัวเล็กนะครับ 1 2น่าจะสักเกือบฟุตหนึ่งได้อะนะครับน่าจะสักเกือบ30 เซนได้นะครับ มีอยู่2ใบ ไม้ชำข้อจากไหลที่ติดจากต้นแม่ ใครสนใจ 1,500 แล้วกัน นะครับ 1,500 แล้วกันทักมาแล้วกันนะครับตั้งไว้อย่างนี้อยู่ นะครับ ทักมาได้นะครับทักมาได้ 1,500 นะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวค่อยไปชำ mojito ให้ดูเดี๋ยวชำตอนเช้าแช่ ไตรโคเดอร์มากับ B1 ไว้อย่างนั้นก่อนนะครับ เอาไว้อย่างนั้นก่อนดึงยาทิ้ง ไหลเพียบเลย pharaoh นะครับ อันนี้เป็นปลายไหล อันนี้เป็นปลายไหลจากต้นปลายไหลอีกทีหนึ่งที่ มีลูกค้าแล้ว แล้วมีต้นปลายไหลมีไหลอีกทีหนึ่งแล้วกลายเป็นต้นแล้วนะครับกลายเป็นต้นแล้ว นะครับ คือถ้าลูกค้าปล่อยไว้อย่างนี้ มันเป็นความลำบากที่ ผมจะส่งยังไงดี <laughs> นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ดึกแล้วนะครับ 5 ทุ่มแล้วนะครับก็ขอบคุณมากนะครับใครสนใจต้นนี้นะครับ 1,500 รากเดินดีมากนะครับเป็นไม้ จากข้อไหลที่ ติดกับต้นแม่ ตัดเลยนะครับตัดให้เลยนะครับ รากเดินดีมากให้ดูรากอีกทีหนึ่ง นะครับให้ดูรากอีกทีหนึ่ง รากเดินดีมากนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องระบบราก โอเคครับ เท่านี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย